เอ่อก็ ดีค่ะ รู้สึกว่าเราก็ได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ได้ช่วย
ค่ะ ไปเห็นพื้นที่มาแล้วเป็นยังไงเขาประสบปัญหายังไงเขาต้องการอะไร
จริงๆสิ่งที่สิ่งที่เราไปดูมาเนาะตั้งแต่วันแรกวันแรกเนี่ยเราติดต่อทางหน่วยงานราชการเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เราก็ถามเขาว่าต้องการอะไร ตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่น้ำกำลังท่วมอยู่ แล้วก็มีบางบางบางพื้นที่กำลังเพิ่มและบางพื้นที่ก็ลดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ
ค่ะ
เราก็ได้เข้าไปเห็นช่วงที่เขากำลังอพยพ
อืม
แล้วก็ได้ทำการช่วยเหลือไปพี่พีเคก็ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ผม ผมผมเอาจริงผมไปได้แค่ ช่วยขนของ แต่ว่า คนสวยคนนี้เขาเขาเขากลับไปรอบที่สองไปลงพายเรือ แล้วก็เอา เอาทุกอย่าง เอาไปส่งให้กับชาวบ้านที่กำลังลำบาก ผม ผมทำงานอยู่ที่ที่แกรมมี่เนี่ย ไม่ได้ไปแต่แต่จะบอกว่า อ่า อ่า ในฐานะของแฟนกันแล้วกัน จะบอกว่า ภูมิใจกับเขามาก เพราะว่า เขาไม่คิดอะไรเลยเขา เขาลงไปพื้นที่แล้วก็เข้าไปเขาไม่ได้หวังจะต้องมีกล้องมาจากเขาขอลงไปพื้นที่ แล้วก็ไปลงไปลงไปช่วยทุกคน เท่าที่ทำได้
อืมอย่างรอบแรกที่ไปเราเห็นเป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนั้น
ตอนนั้นเราเราเข้าไปถึงเนี่ยมันจะมีบางพื้นที่ที่ยังน้ำท่วมสูงอยู่ บางพื้นที่ก็แห้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้เห็นว่าบางคนเขาก็เอาของออกมาล้าง เห็นความเสียหาย เห็น เห็นคนที่อยู่ในบ้านลำบาก แล้วก็แล้วก็กำลังติด ติดอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาต้องการณเวลาแต่ละแต่ละช่วงเวลาของอุทกภัยเนี่ยมันมันค่อนข้างแตกต่างกัน เพราะฉะนั้น เอ่ออย่างรอบที่สองที่ไปเราก็ได้เห็นว่า บางบ้านบางบ้านเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่ บางบ้านเนี่ยเอ่อ น้ำแห้งแล้ว น้ำแห้งแล้วกลิ่นของ เอ่อพวกพืชผักต่างๆ ที่เคยอยู่ในฟาร์มมันมันส่งกลิ่นเหม็นมากแล้วเน่าแล้วปวดหัวมากอะไรเงี้ยค่ะในในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยก็ ไม่เหมือนกันเลย ทีเนี้ยเราก็โชคดีตรงที่ว่าเราได้ไปทำ ไปไปบังเอิญไปกับอบตพอดีก็เลยได้ไป แจกของแล้วก็ทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วเราก็จะได้เห็นการทำงานของเขาว่าอ๋อเขาเขามีการกระจายพื้นที่การเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าการสื่อสารที่ดีมากอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ก็แอบหายห่วงนะตอนแรกเราคิดว่าอู้แบบคนไทยจะยังไงจะได้ช่วยกันไงแต่พอไปเห็นเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเขาทำงานกันเป็นทีมหน่วยงานราชการเขาก็ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งก็ไม่มีใคร ไม่มีใครแบบ บ่นเลย ทุกคนตั้งใจทำมากตั้งแต่วันแรกก็เราเรากะว่าเราเข้าไปเนี่ยเราเห็นคนแบบอยู่ในนั้น เต็มแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่สนามกีฬาเนี่ยแทบไม่มีคนเลยเพราะว่า คนออกไปช่วยกันหมดแม้กระทั่งบ้านของตัวเองที่โดนน้ำท่วมอยู่เขาก็ออกไปช่วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเหมือนว่า เราอยากจะเราอยากจะให้คนไม่นิ่งนอนใจอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วอย่างรอบสองทำไมเราถึงไปอีก
เพราะฉะนั้น
เมื่อกี้พี่เคพี่เคบอกเราไปสองรอบใช่ไหมครับอย่างรอบสองเราไปอีกเพราะว่าอะไรครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารอบแรกเราไปแล้วเราแล้วเราไปค่อนข้างค่อนข้างที่จะแบบไม่รู้ แล้วเราเป็นคนที่อยากรู้ เราอยากรู้ว่ามันมันมันใช่เหรอว่าทุกคนต้องการสิ่งเดียวกันจริงๆเหรอในแต่ละช่วงเวลาอะไรเงี้ยพอไปแล้วเราก็ เราก็รู้ว่าไม่ไม่ไม่แต่ละแต่ละช่วงเวลาไม่ต้องการไม่เหมือนกันถ้าน้ำท่วมเสร็จแล้วก็อาจจะต้องการเรื่องของ เอ่ออุปกรณ์ทำมาหากินเสื้อผ้า เครื่องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันหายไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของยารักษาโรคแต่ถ้าในระหว่างที่ยังน้ำท่วมอยู่อาจจะต้องการอะไรที่กินได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยถุงดำอะไรที่สามารถที่จะช่วยให้เขา คลายทุกข์ได้ณเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมสองที่ที่ไปมีที่ไหนบ้างครับ
ประมาณ ก็แพร่ทั้งสองที่เลยค่ะก็เป็นอำเภอเมืองวันแรกเป็นอำเภอเมืองวันที่วันที่สองเป็นอำเภอรองแล้วก็มีวังชิ้นค่ะ
อืมอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับที่เราได้ไป ช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย
น้ำท่วมครั้งแรกตอนนั้นเด็กมากยังยังเรียนอยู่เลยก็ช่วยเหลือตัวเองก่อนตอนนั้นน้ำก็เคยท่วมบ้านแล้วก็เข้าใจดีว่ามันมันมันเป็นยังไงตอนนั้นเราอยู่ในเมืองมันท่วมแป๊บเดียวแต่อันเนี้ยคือถึงคออะไรเงี้ย
อ่า
ต้องพายเรือเข้าไปแต่ว่าณวันที่เราไปมันไม่ได้ถึงคอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อัน
แต่ว่า
อันนี้คือมีเรียนไปชวนพี่พีเคไปใช่ไหมครับ
ก็เห็นข่าวค่ะแล้วก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยเราเรา เราไปไปไปช่วยเขาดีไหมเพราะเราก็เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้อยากให้เขา
อ่า
ได้ได้เห็นด้วยแหละว่าว่า
ไม่คือจะบอกว่าปกติเนี่ยเวลา ชาวบ้านเดือดร้อน มันจะมีเบอร์ เบอร์ธนาคารให้โอนเข้าไป แล้วก็คิดว่า ทำแค่นั้น ก็ได้แล้วนะ
อ่า
เขามีเงิน เอาไปสานต่อไปต่อหมู่บ้าน แต่พอ ไม่เรียน บอกว่าพี่ บินมาเชียงใหม่ <laughs> นั่งรถไปอีกสามชั่วโมงไปแพร่ ไปดูชีวิตจริงๆเลย จะเป็นยังไงโอเคเราว่างพอดีแล้วบอกว่าอ่ะ อยากรู้ อยากคือเราเราอะโอนตังไปตลอดอยู่แล้วแต่เราอยากรู้ มันจะเป็นยังไง แล้วพอไปแล้ว ชิบหายครับ เอ่อ อ่าอ่ามืออำเภอเมืองจังหวัดพังมากเพราะฉะนั้น แล้วพอเราได้ไปเห็นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยดีใจที่ เอาจริงๆนะไปเชียงใหม่ ชั่วโมงหนึ่งบินนะ นั่งรถไปอีกสามชั่วโมง แต่พอไปเห็นแล้วอ่ะแล้วแบบ เราแล้วเราเราเราก็ รวบรวมเงินจากขอบแปดซุปเปอร์คาร์ที่ เป็นประธานอยู่สิบเอ็ดปีแล้ว เขาก็ส่งเงินเข้ามามาเยอะมากเลยแล้วก็ไปซื้อของให้เขา ให้เขาเยอะมาก โดยที่ โดยที่ผมไม่ต้องการ ไม่ต้องการ ไอ จี ไม่ต้องการ Facebook ไม่ต้องการเลยแค่อยากให้ คนไทยไปต่อได้ โอเคก็มีบางคนแบบถ่ายรูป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 ไม่ได้ว่าแต่ รู้สึกว่า ดีใจที่ได้ช่วย ไม่ได้เอาหน้า ดีใจที่ได้ช่วย แต่ที่ ประทับใจครั้งที่สองคือ อีกสองวันต่อมา เขากลับไปใหม่ เขากลับเขากลับไปใหม่
พอดีงบงบเหลือด้วยเราก็เลยแบบว่าทำอะไรดีอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้นพอหลังจากที่รวบรวมกันแล้วเนี่ยมีมีงบเหลืออยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปไปอีกรอบนึง
เขากลับเขากลับไปใหม่แล้วผมรู้สึกว่า อ่า นี่นี่คือ คนจริงใจ ที่อยากจะช่วยสังคม ไม่ต้องการเอาหน้า ไม่ต้องการอะไรเลย ผมไม่ต้องการเอาหน้าแค่อยากแค่ช่วย แล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา เราได้ทำส่วนหนึ่ง แล้วคุณไดไดอาน่ามายืนมอง ไดมา
ฉัน อะไร
มามานี่มา
บ้าเหรอ
มานี่
เธอแถลงข่าวแต่งงานฉันถึงจะเข้า
มานี่
ถ้าเธอแถลงเฉยๆฉันไม่เข้า
มาไม่เอาไม่เอาไดมานี่มาได
ไม่เอาจะบ้าเหรอ
ได ไดนี่คือน้องรักผม
ให้หนูให้หนูเข้าไปในฐานะอะไรคะ
ไดครับมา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 
อ่ะ
ได
ในเมื่อพี่ใหญ่เข้ามาแล้วพี่ใหญ่มีอะไรสงสัยอยากถามในตัวพี่พีเคไหม มีอะไรสงสัยไหมหรือมีใครฝากถามอะไรมาไหม มั่นใจว่าในใจมันหมื่นล้านคำ
ออกอากาศได้เหรอ
เอาเท่าที่รู้สึกว่า ความเป็นพิธีกรเราสามารถสื่อสารได้
สบายดีไหมคะ
โอ้โห สั้นๆแต่ก็อืม
อ่าดีขึ้น
เอ่อ
มีมีเรียนแล้วดีขึ้น
ค่ะ
เอ่อ
แล้วแล้วเขาเขายืนตบหลังอยู่ตอนเนี้ย ให้ไม่ให้พูด
ค่ะ แล้วมีเรียนล่ะคะ โอเคไหมคะ
โอเคโอเคค่ะโอเค
อ่ามีใครอยากให้ถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหนจะบอกว่าพี่
เขาไปทำจิตอาสา
พี่พี่มีพี่มีโอกาสไปที่น่านเพราะว่าเขาเลยเขาก็บอกว่า พี่ไปบริจาคกันคือคือณตอนเนี้ย โซเชียลมีเดีย สำหรับพี่มันแย่ใช่ไหมพี่ก็เลยไม่ดูเลยก็เลยไม่ไม่ดูข่าวว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างแต่พอเขาบอกว่า น่าน น้ำท่วมถึงชั้นสอง แล้วเขาก็บอกว่า บินไปด้วยกัน ก็เลยไปแล้วพอไปเห็น โอ้โหพอไปเห็นแล้วเราเราเข้าใจเลยแล้วเราโชคดีมากที่เรามีไอ้ขับแอซุปเปอร์คาร์ที่เขาช่วยเอาเงินเนี่ย ถาโถมมาให้ช่วยซื้อผ้าอนามัยช่วยซื้ออ่าอ่า หมอนช่วยช่วยซื้อ ผ้าห่ม ช่วยซื้อทั้งหมดให้แล้วเราก็แบบเราก็ดีใจแล้วพอเราคิดว่า เราทำแค่นั้นพอแล้ว อีกสองวันต่อมาเขากลับไปต่อ เขาเพิ่งกลับมาจากจากจากน่าน ไปพายเรือ ช่วย
Are you okay?
I'm proud of her.
ถามต่อเลยไหม
อ่ะ พี่พีเคเป็นไงบ้างกับการที่ผู้หญิงคนนี้เขาชวนเราไปทำ
ไม่ไม่ต้องไดไม่ต้องไม่ต้องไดมาได
มันไม่ใช่เรื่องของฉัน
ไดมา
พี่พีเครู้สึกไงกับการที่มีเขามาชวนเราไปทำเรื่องนี้เรา ตอนแรกเรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เขาพูดครั้งแรก
เวลาทำบุญ จะโอนเงินให้ ไม่เคยมีโอกาสได้ เอาตัวลงไป แล้วพอเขาบอกว่า ไปดูหน่อยเถอะ คือเอาเงินไปแล้วนะ แต่ไปดูหน่อยเถอะ ว่ามันหนักขนาดไหน แล้วพอเราเห็นแล้วก็แบบ โอ้ยหนักมากหนักมากก็เลยคิดว่า จากนี้เป็นต้นไปถ้า มันเป็นอย่างนี้อีก ก็จะพยายามลงพื้นที่ ลง ลงไปช่วย ไม่ได้เอาหน้า ไม่ได้อยากได้หน้าไม่ได้อยากได้แสงไม่ได้อยากได้แสง แค่อยากช่วย คนไทย แค่อยากช่วยคนไทย แค่นั้น
แต่พี่พีเคเข้าใจกับการกับคอมเมนต์ใช่ไหมครับขนาดพี่บุ๋มลงไปทำเองเขายังบอกว่าพี่บุ๋มสร้างภาพตรงนี้พี่พีเคตั้งรับยังไงกับสิ่งที่คนคอมเมนต์
พี่พี่โดนขอโทษนะ พี่โดนด่าเช้า ถึงเที่ยงคืนมาสี่เดือนแล้ว
จริงแล้ว
ไม่ติด เพียงแต่ว่า ใจเราอยากทำอะไร แล้วแล้วเรารู้สึกว่า ใจเราต้องการช่วย ต้องการช่วยคนไทย ไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้ขอเสียง แต่แค่พอเห็นแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่ทำ แล้วใครจะทำวะ บุ๋มทำ พี่ๆในวงการทำ แต่ถ้าเราไม่ทำ แล้วใครจะทำ
พี่พีเคเชื่อว่าศักยภาพตัวเราเองก็แบบสามารถระดมเพื่อนๆระดมกำลังได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ได้ อ่า ต้องขออนุญาตบอกว่า ไอ้ไอ้กลุ่ม กลุ่มซุปเปอร์คาร์ผมว่าผมผมเป็นคนที่รักซุปเปอร์คาร์มาก กลุ่มซุปเปอร์คาร์ผม ทุกคนมีเงิน แล้วมาบอกว่า มึง น้ำท่วม ชั้นสอง โอนเงินมาให้หน่อย ทุกคนโอนทุกคนโอนเงินมาให้หมดเลย แล้วก็ส่งต่อที่มีเรียน แล้วก็ไปซื้อของ การโอนเงิน ไม่ได้เป็นการเอาหน้า เพราะไม่ เพราะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนโอน แต่เขาโอนมาเพราะเขาอยากช่วย กับกับคนไทยแล้วเขาก็ทำได้ดีมาก ซึ่ง ผมต้องพูดไม่ต้องพูดเลยนะ ผมแค่ไม่เสร็จกลับไปบอกว่าขอบคุณมากที่ที่ ที่ช่วยคนไทย
อย่างมีเรียนรู้สึกไงบ้างกับการที่เราพาเขาไปในโลกใหม่ๆที่เขาไม่เคยไปทำให้เขาได้แบบ นักท่องเที่ยวติดใจเราดีใจกับตรงนี้ยังไงบ้าง
มีอีกหลายเรื่องเลยค่ะที่ต้องโชว์กัน
อืมอืมอืม
<laughs> ที่เราไปไปเจอมาแล้วก็อยากให้เขาเห็นเขาไปเจอมาเขาก็โชว์ให้เราดูอะไรเงี้ยเราเป็นคนคนค่อนข้างที่ adventure หน่อยอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าในในก็ก็สลับกันพากันไปดูอะไรเงี้ยค่ะมีอีกหลายเรื่องมีอีกหลายเรื่อง
อืม ก็คือผลัดกันเยียวยากัน
ก็อยาก ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผม ผมชอบผมชอบที่ไหนยืนมองหน้าผมแล้วถามว่าผมโอเคไหมผมโอเค เวลาที่เมืองไทยมีปัญหา สิ่งที่ผมทำได้ หรือว่าเวลาที่ โรงเรียนถูกเผาเด็กไม่มีข้าวกิน ผมโอนเงินไปโดยไม่ต้องบอกใคร ทำอย่างนี้มาตลอด แต่อันนี้มันค่อนข้างใหญ่ ก็เลยระดม คนในกลุ่มรถเนี่ยบอกเฮ้ย ช่วยกันหน่อย แล้วเดี๋ยวมีคนทำให้ แล้วนอกจากผมแล้วไดเดินหนีไปแล้ว ไดเดินหนีไปแล้ว
พี่เอามือเอามือมาทางนี้เอามือมา เออขยับมาขยับมา
แล้วมันอ่ะถามในมุมเรียนวันนี้เรา ต้องดูแลพี่พีเคยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันต้องเริ่มฟื้นฟู ให้เขากลับมาเป็นพีเคคนเดิมยังไงบ้างสำหรับเรา
เราไม่เคยเราไม่เคยอยู่กับพีเคคนเดิม เพราะฉะนั้นเราไม่เคยรู้เลยว่าพีเคคนเดิมคือใครนะคะแต่ว่า เท่าที่เราอยู่กับเขาเราก็อยู่กันก็อยู่กัน observe ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้น ก็ดูแลกันตามปกติ ตามตามที่สมควรจะทำเราเราเคย ทุกข์มาแบบไหนเราฮีลตัวเองแบบไหนเราก็แชร์ให้เขาฟัง ก็ทั้งกายทั้งใจทั้ง body mind soul ทุกอย่างค่ะทุกทาง
แต่แต่ถ้าอยากรู้ว่า ดี เจ พี เค คนเดิมเป็นยังไงขอเชิญไหนครับ
เกรงใจพี่เขา
มามา
ขออนุญาตนะคะ
เชิญไหน
เลือกแล้วนะพี่พีเคเลือกแล้วนะพี่พีเคอยู่ในเฟรม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
มาเลย
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคแล้วจะบอกว่าโอเคแล้วดี ดีขึ้นมากแล้วแล้วกลับมาทำงานแล้ว แล้ว แล้วแล้วดีใจมากที่ เราอยู่ใน top สามของประเทศนะ รู้ใช่ไหม เออ เราอยู่ใน top สามของประเทศที่เป็นพิธี พิธีกรอันดับต้นเราก็แบบ พี่อ่านพี่ก็แบบโอ้ ยังคือไหนอะรู้อยู่แล้วแต่ยังจำกูได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้โอเคแล้วตอนนี้มีมิเรียน อ่า ค่อยๆฮีลจิตใจ ดีแล้ว
พร้อมกลับมาทำงานหรือยังคะ
กับโอ้พร้อมตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ ถ้ามีมีงานเมื่อไหร่ ก็พร้อมพร้อมตอนนั้นเลยแล้วจะบอกว่า คือเรา เราทำงานมา ยี่สิบห้า ปีใช่ไหม บางทีอันต้องบอก คนทางบ้านดูก็จะรู้ว่า บางทีเราทำงานที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก มัน กลายเป็นงานที่ เหมือนเดิม เราไม่มี energy หมายถึงว่าเรามี energy ในการทำงานแต่บางวันมันก็ เหมือนเดิม แต่พอ เราหยุดทำงานไป ห้าเดือน ตอนนี้คือ ทุกงาน เราให้ร้อยห้าสิบเลย เรา เราจะมีความสุขกับการทำงาน เราจะใส่ทุกรายละเอียด ในการทำงาน ไปไหน เขาไปไหนอ่ะ เขาไปไหนอ่ะ อ๋อจะกลับบ้านโอเคโอเคไม่แค่จะบอกว่า เราใส่ร้อยห้าสิบในทุกการทำงานเลยเพราะฉะนั้น จากนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณคิดว่า พี เค เคยทำงานดี จากนี้ไป พี เค จะทำงานดียิ่งกว่า นี่แกพิธีกรมาเนี่ย
ไม่ก็คือพี่พีเคกำลังให้คำมั่นสัญญากับน้องน้องก็เป็นห่วง
มันไม่ใช่แค่เราหรอกที่เป็นห่วง เชื่อว่าทุกคนน่ะเขาเป็นห่วงหมด
อืม
คือวันนี้เราไม่ได้พูดนะ ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆมันเป็นยังไง
อืม
ทุกคนแค่อยากจะรู้ว่าอยู่โอเคไหม
โอเคแล้ว
โอเค แค่นั้นแหละ ขอให้อยู่โอเค แล้วก็ขอให้ดีขึ้น
อืม
เรื่อยๆนะ
มีมีไม่เรียนแล้ว แล้วดีขึ้น ทำงานดีมากวันนี้ทำ ก็ ส่วนตัว วันนี้ทำก็รู้สึกว่าดีมากเพราะฉะนั้น วันก่อนทำ Miss International Queen ก็ดีมาก ก็เลยเลยรู้เลยว่า เรา appreciate หรือว่าเรา เราเราเราเห็นความสำคัญของงานอีเวนต์ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และเราใส่ใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วต่อจากนี้มันก็จะเป็นความใส่ใจมากยิ่งขึ้น กว่าเดิม โอเค
โอเคนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาเขาไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ใจด้วย ขอบคุณพี่พีเคด้วย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เรียบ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 